วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับไปส่องกราฟนะครับของทองคำนะครับว่าเมื่อวานนี้มีข่าว CPI เนอะซึ่งทำให้ทองคำนั้นพุ่งสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีข่าว PPI นะครับตอนทุ่มครึ่งอีกนะ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้กราฟทองคำนั้นมีความผันผวนเนอะซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแนวโน้มว่าวันนี้เราจะเทรดกันยังไงดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไป ลุยกันเลยครับ คำเตือน แผนการเทรดนี้เป็นมุมมองส่วนตัว การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการลงทุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเทรนกราฟนะครับ ซึ่งรายการนี้จะพาทุกคนครับไปนะครับดูแนวโน้มนะครับการเทรดนะครับของทองคำ Forex Crypto นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยเนาะนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับโบรกเกอร์ Oanda เนาะนะครับซึ่งโบรกเกอร์ Oanda ครับเป็นโบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงสูงนะครับ แล้วก็ประกอบกิจการมายาวนานกว่าทั้งหมด 27 ปีนะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะฮะแล้วก็เทรดเดอร์มืออาชีพนะครับ หลายๆคนก็เลือกใช้เช่นกันเนาะนะครับผมโอเคนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเนื่องจากนะฮะวันนี้ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีข่าว PPI เนาะซึ่งผมนะครับได้มองว่าทองคำนั้นก็มีโอกาสผันผวนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าน่าจะน้อยกว่า CPI เนาะโดยปกติแล้วเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือข่าว CPI นั้นก็รุนแรงพอสมควรเลยนะครับก็พอๆกับ Non-Farm เลยเผลอๆนะมากกว่า Non-Farm ด้วยซ้ำเนาะนะครับผม ซึ่งวันนี้แนวโน้มนะครับจะเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม นะฮะตอนนี้ทองคำนะครับใน time frame เอาตั้งแต่ time frame day แล้วกันเนาะนะครับ time frame day ปัจจุบันตอนนี้คือมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งผมมองว่า เขาก็ มุมมองทองคำเนี่ยมัน ดูจากทรงแล้วมันน่าจะพุ่งขึ้นต่อนะครับโดยการเนาะคือน่าจะพุ่งขึ้นต่อทีเนี้ย อาจจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ทีนี้คือภาพของการพักตัวของผมเนี่ยนะครับมันออกได้2หน้าเลยนะครับตอนนี้ คือ นะครับหน้าแรกเนี่ยนะครับก็คือเป็นภาพนี้ ราคาจะย่อลงมานะครับไม่ถึงข้างล่างตรงนี้นะครับผมแล้วค่อยดันขึ้นไปต่อนะครับก็คือย่อตรงแถวๆนี้แหละนะฮะ ย่อลงมาแล้วก็ค่อยดันขึ้นไปต่อนะครับถ้าดันขึ้นไปได้เนี่ยก็ step ถัดไปผมก็มองว่าประมาณราคาที่ high เดิมประมาณ 1981 นะครับเป็น target ที่เป็น target แรกครับที่สามารถที่จะวิ่งขึ้นได้ นี่แบบที่ 1 คือย่อนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้สังเกตที่ราคาเนี่ยครับมันจะติดพวกแนวต้านต่างๆนะครับซึ่งใน time frame เล็กตรงเนี้ยผมจะเห็นมันเป็นลักษณะของ QM ด้วย นะครับอันนี้คือภาพแรกภาพที่2นะครับก็คือ ไม่ย่อเลย ก็คือพุ่งต่อเลยครับพุ่งต่อไปเลยนะครับซึ่งพุ่งต่อไปก็คือไปที่1982นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ของ Time Frame Day นะครับที่สามารถเกิดขึ้นได้เดี๋ยวเราไปดูภาพย่อยของ4ชั่วโมงกันดีกว่า นะครับภาพย่อยของ4ชั่วโมงนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับผมเห็นราคามันติดในฝั่งของ QM ตรงบริเวณนี้ นะครับเห็นเส้น QM ไหมนะครับตรงนี้นะครับเป็นเส้น QM นะครับแล้วก็ บริเวณตรงนี้เป็นทั้งหมด supply zone แต่ว่า supply zone ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเลยทำให้ราคาเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะฉลับขึ้นไปด้านบนได้ซึ่งพอมาดู4ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมเห็นไส้นะครับในการลูดของเขาเนี่ยมีทั้งหมด2โซนครับโซนแรกคือด้านบนเลยราคาก็คือ1982นะครับเป็นจุดที่รออยู่เหมือนกันเนาะนะครับ กับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือไม่ถึงข้างบนนะครับก็อาจจะเป็นเอาไส้แถวๆนี้เป็นการ reject ของราคานะครับก็อยู่ช่วงประมาณ1969 1970นะครับซึ่งอาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้นซึ่งการย่อตัวของผมนะครับก็ step แรกพอมาดู time frame 1ชั่วโมงนะครับผม1ชั่วโมงเนี่ยผมเห็นว่า ทองคำนะครับสามารถที่จะ ย่อตัวกลับมาที่นะครับคือแนวแรกเนี่ยนะครับผมจะนับอยู่ที่แนวนี้ครับมันเป็นแนว รับเก่านะครับก็สามารถที่จะกลับมา test บริเวณนี้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีการพักตัวหรือมีการกลับตัวเนี่ยก็อาจจะดันขึ้นต่อได้เลยนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือนะครับถ้าราคามันวิ่งขึ้นไปแล้ว action นะครับลงก่อนตรงบริเวณนี้นะครับหรืออาจจะเป็นบริเวณนี้ ก็สามารถที่จะกลับตัวลงมาได้ถึงบริเวณข้างล่างนี้เลยนะครับซึ่งบริเวณนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญมาก่อนแล้วก็ ปัจจุบันกลายเป็นแนวรับสำคัญแล้วนะครับบริเวณนี้ฉะนั้นก็เลยทำให้นะครับผมมองภาพนะครับก็คือภาพใหญ่เนี่ยจะเป็นขึ้นไปต่อเลยนะครับวิ่งไปถึงจุด1980แล้วก็ ภาพแรกเนาะส่วนภาพที่2คือราคาจะย่อกลับมาก็คือมี2จุด2ระยะ ระยะแรกก็คือประมาณ1950ระยะที่2ก็คือประมาณ19นะครับ40 1938อาจจะไม่ถึง1938ด้วยซ้ำนะครับแต่อาจจะลงหรืออีกแบบหนึ่งคืออาจจะลงลึกๆถึง1936หรือก็ว่าได้แต่ว่า ผมมองว่าถ้าราคามันวิ่งแรงขนาดนี้นะครับการย่อลึกขนาดนี้อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับผมเลยมองว่าอาจจะวิ่งลงย้อนกลับมาประมาณสัก 50% จากจุดที่เขาวิ่งขึ้นไป นะครับซึ่ง 50% ก็อยู่ประมาณช่วงนี้พอดี1948พอดีนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับในการรอ buy เหมือนกันซึ่งตอนนี้นะครับแผนของผมเนี่ยนะครับก็คือ อันดับแรกเลยนะครับก็คือรอ buy นะครับช่วงบริเวณราคาช่วงนี้นะครับ1950ส่วนแผน sell นะครับตอนนี้คือกำลังรอ confirm อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันประมาณบ่าย3เนาะบ่าย4แล้วก็อย่างหนึ่งคือ1ทุ่มครึ่งเนี่ย อาจจะมีการผมเลยมองว่าราคามันน่าจะ sideway ออกข้างไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวประมาณสักช่วง 10สักช่วง6โมงเย็นนะครับน่าจะเริ่มเห็นผลแล้วเพราะว่าตลาดนิวยอร์กเริ่มเปิดแล้วนะครับก็อาจจะมี volume เข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้ทิศทางตลาดเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากเนาะนะครับต้องอาศัยนะครับแรงนะครับจากฝั่งตลาดนิวยอร์กด้วยเพราะมันเป็นตลาดที่ Market นะครับ cap ค่อนข้างสูงพอสมควรเลย นะครับเอาง่ายๆอาจจะมากกว่านะครับ มากกว่าหลายๆประเทศเลยนะครับก็ โดยส่วนมาก volume จะไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดครับก็เลยทำให้นะครับผม นะฮะรออัปเดตเลยตอนนี้คือยังไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับตอนแรกก็คือว่ากะว่าจะเข้านะครับในการ sell บริเวณนี้เลยนะครับแต่ว่า เนื่องจากนะครับสังเกตดูว่าราคาเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าอะไรครับตอนที่ราคามันลงมาเนี่ยครับแทนที่มันจะลงลึกกว่านี้เนาะแล้วย้อนกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ย้อนเบาๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากดูสังเกตนะครับการที่เขาดันขึ้นไปเนี่ย เขามีแท่งแบบ imbalance นะครับหรือว่าแท่งแรงซื้อมหาศาลมากๆเลยไม่มีการไต่แบบ step แบบ เป็น step ขั้นบันไดแบบเนี้ยนะครับไม่ได้ไต่ขึ้นแบบเนี้ยแสดงว่าแรงซื้อยังคงเหลืออยู่นะครับเลยทำให้ณปัจจุบันตอนนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้นะครับทำการเข้า sell นะครับก็เลยรอนะครับผม รอสัก6โมงเย็นนะครับแต่ว่าแผน ในข่าวเนี่ยผมมองว่าราคาอาจจะวิ่งขึ้นมาแตะโซนประมาณ19นะครับ70นะครับผมหรืออาจจะแคบกว่านี้ก็อาจจะเป็นราคา1967อะไรพวกนี้นะครับช่วงประมาณนี้เนาะ นะตอนนี้ก็ต้องรอนะอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นข่าวด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับวันนี้เนาะ นะครับก็อยากให้ทุกคนสนุกกับการเทรดแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ นะครับอยากได้โบรกเกอร์ดีๆในการเทรดนะครับผมก็แนะนำนะครับ Oanda เลยซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็เทรดอยู่แล้วก็สำหรับใครนะครับที่นะครับเปิดหรือบัญชีนะครับกับทางOanda นะครับแล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับโดยการที่ทุกคนถ้าใครฝากเงินนะครับครบ300นะครับจะได้เข้านะครับห้องนะครับ Mixer Gold นะครับซึ่งเป็น ห้องที่นะครับทางผมนะครับแล้วก็ทางทีมงานนะครับทำสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นการพาทุกคนนะครับดูหน้างานนะครับเทรดนะครับในการเทรดทองคำเนาะนะครับซึ่งสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ guideline นะครับแนวทางก็สามารถที่จะทักน้องแอดมินนะครับเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้คือมีโปรโมชั่นของฝั่ง Oanda ด้วยสำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็คือแบบคนที่ยังไม่เคยมีบัญชี Oanda เลยก็สามารถที่จะเปิดบัญชี Oanda แล้วก็ได้รับ Bonus สูงสุดถึง300เหรียญซึ่ง Bonus นี้นะครับไม่ใช่ Bonus ที่เป็น ไม่ใช่ Bonus ที่เป็น margin ที่ไม่สามารถถอนได้นะ300เหรียญนี้นะครับมากสุด300เหรียญนะ สามารถที่จะถอนได้เลยนะครับแต่ว่าจะมีสิทธิพิเศษจะมีเงื่อนไขนะครับก็สามารถที่จะทักนะครับถามน้องแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเนาะนะครับผม นะฮะสำหรับวันนี้ก็นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมีคลิปวิดีโอออกมานะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตาม Mixer นะครับแล้วก็ติดตามรายการเทรนกราฟนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับผม สวัสดีครับ Oanda โบรกเกอร์สำหรับเทรดทองคำ Forex US Stock และอื่น ๆ ที่ผมไว้วางใจ และมีความน่าเชื่อถือสูง เปิดให้บริการยาวนานกว่า 27 ปี มาพร้อมกับแพลตฟอร์มการเทรดที่ทันสมัย รวบรวมทุกผลิตภัณฑ์การเทรดมาไว้ที่เดียว พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ พร้อมฝากเงิน 300 เหรียญ รับฟรี ห้อง Telegram แชร์แผนเทรดทองคำ Forex พร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับสิทธิพิเศษมากมายกับทาง Oanda และ Mixer ติดต่อแอดมินขอเข้าห้อง Telegram ได้ที่ Line @mixeroanda